แห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งครับ หลังจากที่พายุเข้ามาช่วงตั้งแต่เมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็มีฝนโปรยปรายลงมาที่เมืองบึงกาฬ ศรีวิไล เจอฝนครับ พร้อม ว้า
เสียงไอ้เสียง เสียง ไก่ขันอวยแล้วเด้นี่ ฮู้เมือแล้วบ่เจ้า
เสียงไอ้เสียงนี่ ตื่น
เสียงเอ้ยเสียง เสียง
ไก่ขันอวยแล้วเด้นี่
ว้าย ไก่ขันอวยแล้วเด้นี่ ลุกแม่
ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ลุกแม่
ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ลุกแม่
อย่า
ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ลุกแม่
เมือแล้วบ่เจ้า เออ ไปไปไป เก็บสิ่งเก็บของเฮา ไปหาล้างหน้าล้างตาอยู่ฝั่งห้วยซะก่อน
ไปไปไป
ไปไปไป เก็บสิ่งเก็บของเฮา ไปหาล้างหน้าล้างตาอยู่ฝั่งห้วยซะก่อน เปลสนามเก็บให้เรียบร้อย ยอดเปลสนาม ที่สนามยอดเปล
ห้วยซะก่อน แล้วเราก็ย่างเลาะลำธารขึ้นไป ดงนาพุ้น
แล้วเราก็ย่างเลาะลำธารขึ้นไปเฮา ดงนาพุ้นละ
แล้วเราก็ย่างเลาะลำธารขึ้นไปเฮา ดงนาพุ้นละ
ล่ะ อยู่สนนี่บ่แม่นบ่ แม่น สุสิย่างขึ้นไปฮอด ย่านมันสวยว่า
แม่น สุสิย่างขึ้นไปฮอด ย่านมันสวยว่า
แม่น ซั่วสิย่างขึ้นไปฮอด ย่านมันสวยวะ
บักเปาว่าใส่เสียงได้บ่มื้อนี้
แล่นหนีบ่เป็นดอก เออ ก็หังว่าอยู่ ไปฮอดพุ้นแต่เช้า เลี้ยงหมากพลูแล้ว นำโลดไปหยังล่ะเฮา
เออ ก็หากว่าอยู่ ไปฮอดตั้งแต่เช้า
เออ ก็หากว่าอยู่ ไปฮอดพุ้นแต่เช้า เลี้ยงหมากพลูแล้วก็นำโลดไปหยังเฮา
มีแต่ตอนแลงงูสิงล่ะบักเปานั่น
นำโลดไปหยังล่ะเฮา สุสิลงเมือบ้านอีก มันสิค่ำเด้
สุสิลงเมือบ้านอีก มันสิค่ำเด้
ซั่วสิลงเมือบ้านอีก มันสิค่ำได้
พลูแล้ว นำโลดไปหยังล่ะเฮา สุสิลงเมือบ้านอีก มันสิค่ำเด้ ต้นไม้ต้นนี้มันบ่แม่นสองคนโอบพุ้นบ่
ต้นไม้ต้นนี้มันบ่แม่นสองคนโอบพุ่นบ่
ต้นแคนยางต้นนี้มันบ่แม่นสองคนโอบพุ่นบ่
ต้นแคนยางต้นนี้มันบ่แม่นสองคนโอบพุ่นบ่ สัวสิขาด
บ่แม่นสองคนโอบพุ่นบ่
สัวสิบักออกได้
ก็ต้องไปเบิ่งซะก่อนนั่นแหล้ว ไปไปไป ลงไปหาล้างหน้าล้างตาแล้วก็ย่างใส่ดงพุ่นเฮา
ก็ต้องเบิ่งซะก่อนหั้นแหล้ว
มันก็ต้องเบิ่งซะก่อนหั้นแหล้ว
ไปไปไปลงไปหาล้างหน้าล้างตา
ไปไปไปลงไปหาล้างหน้าล้างตา
ไปไปไป ลงไปหาล้างหน้าล้างตา
ย่างใส่ดงพุ่นเฮา ล้างตาแล้วก็ย่างใส่ดงพุ่นเฮา
แล้วเราก็ย่างใส่ดงพุ่นเฮา
แล้วเราก็ย่างใส่ดงพุ่นเฮา
นี่ล่ะ ที่บ่สิ่งของขวางเบิดแล้วบ่เจ้า แล้วเบิดแล้วเด้ เจ้าก็ว่า เจ้าก็ลดนอนหลับดีเนาะ เออ มื้อคืนนี่แปลกเว้ย
แล้วล่ะเด้
แล้วล่ะเด้ เจ้าก็ผัดนอนหลับดีเนาะมื้อคืนนี่ <laughs> หยังก็
เจ้าก็นอนหลับดีเนาะมื้อคืน
เจ้าก็จะแม่นนอนหลับดีเนาะมื้อคืนนี่
เจ้าก็จั่งแม่นนอนหลับดีเนาะมื้อคืนนี่
เออ เว้าฮอดมื้อคืนนี่ก็แปลกเว้ย
เออ เว้าฮอดมื้อคืนนี่ก็แปลกเว้ย
หลังจากที่เฮา
แปลกเว้ย หลังจากที่เฮายิงผีโป่งข่างแล้ว บ่มีหยังเข้ามาเลยแหม เป็นเงียบๆ เนาะ
หลังจากที่เฮายิงผีโป่งข่างแล้ว คือบ่มีหยังเข้ามาอีกเหรอ
หลังจากที่เฮายิงผีโป่งข่างแล้ว คือบ่มีหยังเข้ามาอีกเหรอ
เป็นแปลกๆ เว้ย
เป็นแปลกๆ เว้ย
ยังเข้ามาเลยแหม เป็นเงียบๆ เนาะ เฮาน่ะแหม อึบ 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 โอ้ อึบ เออ ฮับปืนเอา ฮับปืนเนี่ย เจ้ายัดไว้ล่ะแม่นบ่นี่
นี่ต้นไม้ลง
อึบ อึบ อ่ะ อึบ อึบ อ่ะ เอา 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 ฮับปืนนะนี่
บ่แม่น บ่แม่น พ่อใหญ่ฮีโน่เด้บ่
เจ้ายัดไว้แล้วบ่นี่ปืน
เจ้ายัดไว้แล้วบ่นี่ปืนนั่น
แม่นอยู่บ่
ปืนเนี่ย เจ้ายัดไว้แล้วแม่นบ่นี่
เอา เจ้ายัดไว้แล้วแม่นบ่นี่
เจ้ายัดไว้แล้วแม่นบ่นี่
อีกรอบหนึ่ง
เจ้ายัดไว้แล้วแม่นบ่นี่
มันมานี่มันสิยากอีกละ โอ้ย หามาเป็นเนาะเจ้าก็ได้ เทื่อเป๋อซะเนาะ มา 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 ลงมา ลงมา
โอ้ย หาว่าเป็นเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ย หาว่าไปเนาะเจ้าก็ได้
มา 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 มา
มา มา มา มา
โอ้ย มา มา ปืนมา ไป ย่างไปห้วยพุ่นเฮา ล้างหน้าล้างตาก่อน
ไป ย่างไปห้วยพุ่นเฮา ล้างหน้าล้างตาก่อน
ช่วยหน้าช่วยตา
ไป ไป ย่างลงห้วยพุ่นเฮา ซ่วยหน้าซ่วยตาซะก่อน ดนตรีระทึกขวัญสั่นประสาทก็เข้ามาอีกหนึ่งรอบ แสดงว่าบ่ได้ตัดเนาะ
แห้งได้บาดนี้
บักออกซื่อๆ
เนาะ ยังอยู่บ่ ยังอยู่หั่นเด้ อยู่บักที่
บักเปลือกออก
บ่แม่นยังอยู่บักหนึ่งอยู่ติ
บักเข้าไปแล้วก็ถากเปลือกลงสิ บักเข้าไปแล้วก็ถากเปลือกลง
ยังอยู่บ่
นึกว่าดาบผมตัดยากเลยซั่นสองคนโอบ
ยังอยู่อันเดียวอยู่บังทิ้ง บ่แม่นยังอยู่บังนึงอยู่ติพุ่นละจังไปให้เอาเทิงพุ่นละ
มันบ่เครื่องเรือใหญ่ มันบ่ขาดเด้
ฮะ
ฮะ
ยังอยู่อันเดียวอยู่บังทิ้งบ่แม่นยังอยู่บังนึงอยู่ติพุ่นละจังไปให้เอาเทิงพุ่นละมันมีสางนายพรานขุดไว้อยู่ มีแห้งได้บาดนี้ น้ำกินเขายังอยู่บ่ยังอยู่อันเดียวอยู่บังทิ้งบ่แม่นยังอยู่บังนึงอยู่ติ
ยังอยู่หั่นเด้อยู่บางที่น่ะ
ยังอยู่หั่นเด้อยู่บังทิ้งอ่ะ บ่แม่นยังอยู่บังหนึงอยู่บ่
ให้เอาเทิงพุ่นละบ่แม่นยังอยู่บังนึงอยู่ติพุ่นละจังไปให้เอาเทิงพุ่นละมันมีสางนายพรานขุดไว้อยู่
พุ่นล่ะจั่งไปหาเอาเทิงๆพุ่นล่ะ
ผู้ละจังไปยะ ผู้ละจังไปหายเอาเทิงๆพุ่น
มันมีสร้างอันนายพรานมาก่อนมาขุดไว้อยู่
มันมีสางนายพรานมาขุดไว้อยู่
ไว้อยู่ไปเอ้าไปตัวกลับขึ้นไปทางเก่าอยู่บ่บ่แล้วยังเราแต่ฟังหวยนี่ไปเลยไกลตรงตั้งนาไปก็เห็นแยกแล้ว
ไปตั่ว
ไปตัว
แล้วยังเราแต่ฟังหวยนี่ไปเลย
บ่แล้วย่างเลาะตะฝั่งห้วยนี่ไปเลย บ่แล้วย่างเลาะตะฝั่งห้วยนี่ไปเลย
บ่แล้วย่างเลาะแต่ฟังห้วยนี่ไปเลย
ไกลตรงตั้งนาไปก็เห็นแยกแล้ว
กายดงทั้งนาไปก็เห็นแยกแล้ว
ยัง ตรงข้างหน้านี่ลิงหลายบ่แม่นบ่หลายอยู่ดิคือพ่อสมลิงบักเสี้ยนหมูว่ามันบอกให้ฟังกินข้าวบ่ได้อยู่2มื้อมันยังสมลิงจะได้
หลายอยู่เดะ
หลายอยู่เด้
มันยังสมลิงจั่งใด
มาหยังส้มลิงจังได
ตามลงในท้องมันว่าซั่นว้าย <laughs> งับปากมันไปจัก3มื้อว่าซั่นมื้อที่4มื้อที่5มันก็สิเป็นสมพอดีอยู่ในท้องมันน่ะบ่
ห้วยห้วยซะก่อนห้วยแล้วก็หัว
ว้าย <laughs>
สมพอดีอยู่ในท้องมันน่ะบ่แม่นเว้ย <laughs> เป็นจังได๋บาดนี้
ที่ท้องมันน่ะบ่
อยู่ในท้องมันหั่นบ่
โอ้ย
โอ้ย
มันจั่งใดบัดนี้
แล้วจังไดบาดนี่
เป็นจังได๋บาดนี้เอาเพราะมันเป็นสมแล้วก็กำปั้นนี่ซกท้องมันพะนะเอาแล้วมันสิเป็นจังไดบาดนี้เหรอ
เอา
เอาแล้วมันสิเป็นจังไดบาดนี่เหรอ
เอามันก็เอะออกมาตัวคำเข่าตัวเอาโอ้ย
แหละ
เอียเอีย
แหละ โอ้ยเนาะ กินกันจังได๋มัน สมพอดีแม่นบ่
มาบอกให้กันฟังแต่เช้าแต่เนาะบัดนี้เนาะ
มาไว้ล่ะมาบอกให้กันฟังแต่เช้าแท้น้อบัดนี้เนาะ
โอ้ยเนาะมาบอกให้กันฟังแต่เช้าแท้เนาะบาดนี้เนาะ มันสิกินข้าวได้บ่ล่ะเฮ้อ
ทางไหนสิไปเฮ็ด
คือคอแข็งไง
เนาะ มาเว้าให้กันฟังแต่เช้าแต่เนาะบัดนี้เนาะ เอาเจ้าถามข่อยเนาะ ผีบ้าทางไหนสิไปเฮ็ดส้มลิงแบบนั้น เขาก็ฟักมุ่นๆ ซะก่อนหั่นตั๊ว
ผีบ้าทางไหนสิไปเฮ็ดส้มลิงแบบนั้น
ผีบ้าทางไหนสิไปเฮ็ดส้มลิงแบบนั้น มันก็ฟักมุ่นๆ ก่อนหั่นตั๊ว
ฟักมุ่นๆ ซะก่อนหั่นตั๊ว ห่อดีๆ ใส่ข้าวใส่กระเทียม 3-4 มื้อเปิดออกมา แดงจึ่งขึ่งอยู่
ใส่ข้าวใส่กระเทียมห่อดี
ๆ ใส่ข้าวใส่กระเทียมห่อดี
ๆ 3-4 มื้อเปิดออกมาแดงจึ่งขึ่ง หอมฮวยซั่นตั๊ว
3-4 มื้อเปิดออกมาแดงจึ่งขึ่ง หอมฮวยซั่นตั๊ว ปิ้งใบตองแล้วก็ข้าวเหนียวตุ้ย โอ้ย
แดงจึ่งขึ่งอยู่
อันนี้คือว่า
แม่นบ่ เขาเฮ็ดส้มลิงแบบนั้น
แม่มันบ่ แม่มันบ่ เขาเฮ็ดส้มลิงจังซั่น
แม่มันบ่พาเฮ็ดส้มลิงจังซั่น
ทำไมนะ ทำไม
แม่มันบ่พาเฮ็ดส้มลิงจังซั่น
เด้ ส้มลิงตั๊ว แม่นบ่ เขาเฮ็ดส้มลิงแบบนั้น โอ้ย แต่ว่าระยะหลังๆ มานี่ ข่อยเซากินแล้วเด้ ส้มลิง
โอ้ย
โอ้ย แต่ว่าหลังๆ มานี่ข่อยเซากินแล้วเด้ส้มลิง
เด้ ส้มลิง เอ้า เซากินเฮ็ดหยัง คือว่าแซ่บแท้ซั่น โอ้ย มันได้เป็นคือคนนี่เนาะ กินไปกินมาก็คอแข็งเว้ย
มันก็เป็นคือคนนี่เนาะ
โอ้ย มันก็เป็นคือคนนี่เนาะ กินไปกินมาละคอแข็งเว้ย
หัว
<laughs>
ตะกี้เขาได้มาเนาะ เขาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย ตำหน่อไม้ส้มขอรออยู่ เอาไปมาเขาแล้วมากินซ้ำเนี่ย เอา แกงแล้วแล้วเมือกำหน่อไม้ส้ม 4 นิ้วอยู่ว่าติ แกงแล้วแล้วเมือกำหน่อไม้ส้ม 4 นิ้วอยู่ว่าติ
เอาแล้วก็หัว
เอา
แกงแล้วแล้วมือกำหน่อไม้ส้มสี่
มือกำหน่อไม้ส้ม แกงแล้วแล้วมือกำหน่อไม้ส้มยก อันยกชูสองนิ้วอยู่ว่าติ
แกงแล้วแล้วมือกำหน่อไม้ส้ม ยกสองนิ้วอยู่ว่าติ
แม่นอีหลีเด้
สู้ตายค่ะตัว
ว่าติ เออ โอ้ย ก็หาว่าไปแล้วเจ้าเนาะ
โอ้ย ก็หาว่าไปแล้ว ไปแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ
โอ้ย ก็หาว่าไปละเนาะ บัดนี้เนาะ
แข็ง เซาตั๊ว หากินเก้งกินฟานไปจังซั่น กระจงไปจังซั่น ลิงนี่คันมันบ่กวนอีหลี ข่อยบ่ยิงมันเด้
หากินเก้งกินกวาง หากินเก้งกินกวางกินฟานไปจังซั่น
หากินเก้งกินกวางกินฟานไปจังซั่น
กระจงจังซั่น
กระจงจังซั่น
ลิงนี่คันมันบ่กวนอีหลี ข่อยบ่ยิงมันเด้
ลิงนี่คันมันบ่กวนอีหลี ข่อยบ่ยิงมันได้
เซาตัว เซาตัว
เซาตัว
เซาตัวมาใส่นะ
คือเป็นไห้เหรอวะ เจ้าของก็เคยเห็นเด้ มื้อคืนนี่บักพญาโป่งคางคือเป็นไห้เหรอวะ
มื้อคืนนี่บักพญาโป่งคางคือเป็นไห้เหรอวะ
เออ มื้อคืนนี่บักพญาโป่งคางคือเป็นไห้แท้วะ
เจ้าเป็นพรานมาโดน หัวกะฮู้จักนี่แม่นบ่ แม่น มันเนาะ โอ้ พรานแลนี่ก็ได้การเว้ย เออ
แม่นแต่ว่า
แม่น
โอ้
โอ้ พรานแลนี่ก็ได้การเว้ย
เก่งคักเด้ เขาแกะฮอยตีน โอ้ย บ่ต้องห่วงเลย มาจักโตจักโตนี่ ปานนั่นบ่ แม่น โอเคล่ะปะ บ่ เข้าแขนดิ แม่นบ่ เออ เป็นจั่งใดกินล่ะ หัว
ปานนั่นบ่
ปานนั่นบ่
ไปที่ละปะ
ปานนั่นบ่
ไปที่ละปะ
ไปที่ละปะ
แม่นติ
แม่นติ
เฮ็ดจั่งใดกินล่ะ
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 หิวข้าวแต่เช้าเนาะ ข้อยว่าเจ้าหิวข้าวเดี๋ยวนี้ สิแม่น ไปหยังกินละเฮาบัดนี้เนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ก็สิบ่มีอยู่บ่ กระแตกระฮอก ปิ้งคนละโตก็สิบ่แล้วอยู่บ่
ข้อยว่าเจ้าหิวข้าวเดี๋ยวนี้
ข้อยว่าเจ้าหิวข้าวเดี๋ยวนี้
ย่างไปเรื่อยๆ ก็สิบ่มีอยู่บ่ กระแตกระฮอก
ย่างไปเรื่อยๆ ก็สิบ่มีอยู่บ่ กระแตกระฮอก
ปิ้งคนละโตก็สิบ่แล้วอยู่บ่
ปิ้งคนละโตก็สิบ่แล้วอยู่บ่ ปีหมู่นั่นเด้
ปีติ
กี่ปีหมู่นั่นเด้ แซ่บคือกันแหล้ว
เนี่ยก็ได้การเว้ย เออ เราเก่งคักเด้ เราแกะฮอยตีนนี่ โอ้ เดี๋ยวนี้สิแม่น ไปหยังกินละเฮาบัดนี้เนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ก็สิบ่มี วิดลงแล้วเว้ย เอาทางไหนเฮา ย่างลงไปใส่ห้วยทรายไป ไปนำห้วยเลยบาดนี้
ย่างลงไปใส่ห้วยทรายปะ ไปนำห้วยเลยบาดนี้
ย่างลงไปใส่ห้วยทรายปะ ไปนำห้วยเลยบาดนี้
มันอยู่ทางใต้นั่นล่ะ มาพี้ มาพี้
อยู่ทางใต้นั่นล่ะ มาพี้ มาพี้
มันอยู่ทางใต้หั่นล่ะ มาพี้ มาพี้
อยู่ทางใต้นั่นล่ะ มาพี้ มาพี้ เอา ยังวนขึ้นมาหาห้วยอีกพี่น้อง ทางพี้มันจั่งไง นำทางของเจ้า ย่างมา ย่างมา
ทางพี้มันจั่งไง
เออ ทางพี้มันจั่งง่าย
ย่างมา ย่างมา
ย่างมา ย่างมา
มันขึ้นมาหาห้วยอีกพี่น้อง ทางพี้มันจั่งไง นำของเจ้า ย่างมา ย่างมา ไกลไปไกลมาก็เห็นเรื่อยอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจมันซื่อๆ ผิดแท้นั่น
ไกลไปไกลมาก็เห็นเรื่อยอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจมันซื่อ
ๆ ไกลไปไกลมาก็เห็นเรื่อยอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจมันซื่อ
มันซื่อๆ ที่แท้นั่นต้นตอมันอยู่นี้ ระวังเด้อ แถวนี้ลมเด้
ที่แท้ต้นตอมันอยู่นี่
ที่แท้หั่นต้นตอมันอยู่นี่
ระวังเด้อ แถวนี้มันลมเด้
ระวังเด้อ แถวนี้มันลมเด้
ตอมันอยู่นี้ ระวังเด้อ แถวนี้ลมเด้ เมินพร้อมนี่ เหยียบพี้ เหยียบพี้
เมินพร้อม นี่พี้ๆ เหยียบทางพี้
พุ้นเด้ ห้วยแยกอยู่พุ้นเด้
พุ้นเด้ ห้วยแยกอยู่พุ้นเด้
พุ้นเด้ ห้วยแยกอยู่พุ้นเด้
เด้ ปีนั้นเจ้าพาข่อยย่างลงมาเบิ่งอยู่นี่ตั๊ว เออ ย่างมา ย่างมา ห่วย คือทรงเงียบแท้ว่ามื้อนี้นะ
เออ ย่างมา ย่างมา
เออย่างมา ย่างมา
แม่น ปีนี้คือทรงเงียบแท้วะ
ห่วย ปีนี้คือทรงเงียบแท้วะ
มา ห่วย คือทรงเงียบแท้ว่ามื้อนี้นะ จักแล้ว
คือว่ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้
มันคือทรงเงียบ
ห่วย คือทรงเงียบแท้ว่ามื้อนี้
ฟ้อนยกข่อยบ่ขึ้นมาแล้ว ข่อยว่ามันวังเวง วังเวงจังได๋วะ
ข่อยว่ามันวังเวง วังเวงจังได๋วะ
ข่อยว่ามันเงียบเงียบผิดปกติอยู่เด้นี่
หยังเกาะ
วังเวง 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 วังเวงจังได๋วะ
ข่อยว่ามันวังเวง วังเวงจังได๋วะ
ข่อยว่ามันวังเวง วังเวงจังได๋วะ
วังเวง วังเวงจังได๋วะ ย่างไป ย่างไป มาฮอดหม่องน่ะสิย้านหยัง ข่อยว่ามันเงียบซื่อๆดอก
ข่อยว่ามันเงียบซื่อๆดอก
บ่แล้ว ข่อยว่ามันเงียบ
บ่แล้ว ข่อยว่ามันเงียบ
ตา ใส่ล่ะ มันอยู่ไสล่ะ เอ๊ะ อยู่ไสวะ นั่น ข่อยว่าแล้ว มันก็อยู่ง่ามทางแยกหั่นเด้ล่ะ
ก็อยู่นั่น
เอ๊ะ อยู่ไสวะ
เอ๊ะ อยู่ไสวะ
ข่อยว่ามันก็อยู่ง่ามมัน หยังนะ ง่ามมาจอดกันเป็นสามแยกไหม เออ หยัง
เออ ดงใหญ่มันก็จังซี่ล่ะ ไสล่ะ มันอยู่ไสล่ะ เอ๊ะ อยู่ไสวะ นั่น ข่อยว่าแล้ว มันก็อยู่ง่ามทางแยกหั่นเด้ล่ะ แสดงว่าเฮาต้องข้ามห้วยทรายไปทางพุ้นซะก่อน
แม่น
เป็นจังซั่นตั๊ว ไป ย่างข้ามนี่เอา
มันก็อยู่ง่ามทางแยกเด้ล่ะ
มันก็อยู่ง่ามทางแยกหั่นเด้ล่ะ
ทางพุ้นซะก่อน เป็นจังซั่นตั๊ว ไป ย่างข้ามนี่เอา
สิจังซั่นตั๊ว ไป ย่างข้ามนี่เฮา
สิจังซั่นตั๊ว ไป ย่างข้ามนี่เฮา
ย่างข้ามนี่เฮา บ่เลิกตั๊วล่ะแถวนี้ เออ ยามแลงเนาะ คันยามฝนเบิ่งแหน่อีพ่อ เพียงคอพุ้นแล้วนี่
เออ ยามแลงเนาะ
เออ ยามแลงเนาะ ยามฝนเบิ่งแหน่อีพ่อ บ่แม่นท่วมหัวพุ้นบ่
พ่อผู้เดียวนี่ โอ้ ปลาค่อกั้งเป็นตาหลายแต่วะ อยู่ทางเทิงขี้ห้วยก็ได้น้อยหนึ่งได้ล่ะเนาะ อยู่ทางใต้มันคือใหญ่แต่วะ โอ้ เย็นสวยๆ เลย ย่างมาพี้ ย่างมาพี้
ย่างมาพี้ ย่างมาพี้
ย่างมาพี้ ย่างมาพี้
ผมหอยแล้วมาพี้บัดนี้ เอ๊ะ ต้นแคนยางมันอยู่ไสวะ มันอยู่นี่เด้ล่ะ
ขวมห้วยแล้วมาพี้บัดนี้
ขวมห้วยแล้วมาพี้บัดนี้
เอ๊ะ ต้นแคนยางมันอยู่ไสวะ
เอ๊ะ ต้นแคนยางมันอยู่ไสวะ มันอยู่นี่เด้ล่ะ
เอ๊ะ ต้นแคนยางมันอยู่ไสวะ แต่เก่ามันก็อยู่แถวนี้เด้ล่ะ
แต่เก่ามันอยู่นี่เด้ล่ะ
แต่เก่ามันอยู่นี่เด้ล่ะ
มันอยู่นี่เด้ล่ะ
มันสิบังตาเฮาไว้บ่
เดี๋ยว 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 เจ้าจะฟ้าวเว้า เจ้าจะฟ้าวเว้า เห็นตอมันอยู่บ่ ห้วย มันบ่มีไผมาบักมันได้ดอก อยู่ทางใต้ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
ห้วย มันบ่มีไผมาบักมันได้ดอก
ห้วย มันบ่มีไผมาบักมันได้ดอก
อยู่ทางใต้ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
แต่อยู่ทางใต้ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
ทางใต้ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ บ่แม่นเจ้าหลงหม่องบ่ บ่หลงนะ มันก็ยืนอยู่ข้างห้วยนี่เด้ล่ะ
บ่หลงนะ มันก็ยืนอยู่ข้างห้วยนี่เด้ล่ะ
บ่หลงนะ มันก็ยืนอยู่ข้างห้วยนี่เด้ล่ะ
หลงหม่องว่า บ่หลงอยู่บ่ ปีกายปีก่อนเนี่ยเฮาไปย่างข้ามห้วยมานี่เด้ เจ้าก็ลงมานำข่อยอยู่บ่แม่นบ่
ว่าสิหลงอยู่บ่
ห่วย สิหลงอยู่บ่ ปีกายปีก่อนเฮาก็ย่างข้ามห้วยมานี่
ปีกายปีก่อนเจ้าก็ย่างข้ามห้วยมานำข่อยอยู่นี่เด้ล่ะ
ปีกายปีก่อนเจ้าก็ย่างข้ามห้วยมานำข่อยนี่เด้ล่ะ
บ่ถืกอีก
ปีกายปีก่อนเนี่ยเฮาไปย่างข้ามห้วยมานี่เด้ เจ้าก็ลงมานำข่อยอยู่บ่แม่นบ่
ปีกายปีก่อนนี่เฮาก็ย่างข้ามห้วยมานี่เด้
ปีกายปีก่อนเฮาก็ย่างข้ามห้วยมานี่เด้ เจ้าก็มานำข่อยอยู่บ่แม่นบ่
เออ ก็หากว่าอยู่ มันไปไสล่ะบาดนี้ คันว่ามีคนมาเอา ตอมันคือบ่เห็นซั่นเนาะ
มันไปไสล่ะบาดนี้ คันว่ามีคนมาเอาตอมันคือสิบ่เห็นบาดนี้ เอ้า
คันว่ามีคนมาปั๊ม มันคือสิบ่เห็นตอมันบาดนี้ เอ้า
มันไปไสล่ะวะ คันว่ามีคนมาปั๊ม คือบ่เห็นตอมันบาดนี้
ซั่นก็ได้
ตอมันคือบ่เห็นซั่นเอา มันบ่มีไผมาเอาดอก ไอ้ติ๊กเอ้ย เฮาเจอของแล้วตัวนี้
หืม พ้อของแล้ววะติ
มันต้องอยู่นี่ล่ะเสี่ยง ย่างกายไปก่อนปะ ย่างกายไปก่อนปะ
มันต้องอยู่นี่ล่ะเสี่ยง ย่างกายไปก่อนปะ ย่างกายไปก่อน
มันต้องอยู่นี่ล่ะเสี่ยง ย่างกายไปก่อน ย่างกายไปก่อน
ไปก่อนปะ ไปไปสั่นปะ แนมหาหม่องอื่นดู มีบ่
ไปไปสั่นปะ
ไปไปสั่นปะ
บ่แม่นพ่อใหญ่ฮีโน่ตอบบ่
เอาพ่อใหญ่สา
บ่
ไปก่อนปะ ไปไปสั่นปะ แนมหาหม่องอื่นดู มีบ่ บ่มีนะ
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 บ่แม่นมันย่างได้บ่ เออ คันจั่งซั้นข้อยก็สิบ่เถียง ต้นแคนก็ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เออ คันจั่งซั้นข้อยก็สิบ่เถียง
เออ คันจั่งซั้นข้อยก็สิบ่เถียง
ต้นแคน ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ต้นแคนยางต้นนี้ก็ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
คนละต้นเลย คืออยู่ดอกแต่ว่ามันน่ะ
ต้นแคนก็ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ แนมไปทางหน้าลำห้วยดู บ่มี บ่มี มันยืนอยู่ฝั่งห้วยยงงามหั่น
บ่มี บ่มี
บ่มี บ่มี มันยืนอยู่ฝั่งห้วยหม่องงามนั่น
มี บ่มี มันยืนอยู่ฝั่งห้วยยงงามหั่น ก็ไปเบิ่งปะ มามันบ่ได้ง่ายตัวนี้ พี่เอ้ย ไปย่างขึ้นย่างขึ้น มันมีแนวบังตาเฮานี่ คาถาแล้ว
มันมีแนวบังตาเฮาเด้นี่
มันมีแนวบังตาเฮาเด้นี่
ไปเชื่อค่ะ
นี่คาถา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกิบแตะก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกิบแตะก่อน
เดี๋ยว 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 ขอเปลี่ยนเกิบแตะก่อน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ค่อยเปลี่ยนเกิบแตะก่อน
เอาไหม เดี๋ยว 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 เปลี่ยนเกิบแตะบักคมก่อน ลองเบิ่งก่อนนะ มันสิเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ค่อยเปลี่ยนเกิบแตะบักคมก่อน ลองเบิ่งดูมันสิเห็นบ่
เอา
นะ มันสิบ่เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกิบแตะก่อน ลองใส่เกิบบักคมมันก็น่า มันสิบ่เห็นอยู่บ่ เออ ฮะ เอา แม่นหยัง เกิบแตะข่อยก็เหลือกิ่งเดียว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกิบแตะก่อน ลองใส่เกิบบักคมมันก็น่า มันสิบ่เห็นอยู่บ่
เออ เอาตามนี้แหละ
ลองใส่เกิบบักคมก่อนนะ มันสิบ่เห็นอยู่บ่
ใส่เกิบแตะ ใส่เกิบบักคมมันก็นะ
ใส่เกิบบักคมมันก่อนนะ มันสิบ่เห็นบ่ มันสิบ่เห็นอีหลีบ่
เออ ฮะ เอา แม่นหยัง เกิบแตะข่อยก็เหลือกิ่งเดียว
เอาซะล่ะ
เออ ฮะ เอา เกิบแตะข่อยคือเหลือกิ่งเดียวบาดนี้
แม่นหยัง เกิบแตะข่อยก็เหลือกิ่งเดียว เอา เจ้าเอามาจักกิ่งซั่น เอามาคู่หนึ่งน่ะเนาะ เหน็บใส่ดากมานี่แหม
ก็เอามาคู่หนึ่งล่ะเนาะ เหน็บใส่ดากมานี่แหม
ก็เอามาคู่หนึ่งล่ะเนาะ เหน็บใส่ดากมานี่
คู่นึงล่ะเนาะ เหน็บใส่ดากมานี่แหม นั่น ก็ว่าแล้ว แล้ว บ่แม่นเหี่ยแต่ขึ้นห้างบ่ มันไปเหี่ยไสล่ะบาดนี้ จักแล้ว บ่แม่นเหี่ยแต่ขึ้นห้างเมื่อคืนนี่บ่เหรอ คันแม่นก็สิแม่นอยู่พุ้นล่ะ
จักแล้ว บ่แม่นเหี่ยอยู่หม่องขึ้นห้างเมื่อคืนนี่บ่
จักแล้ว บ่แม่นเหี่ยอยู่หม่องขึ้นห้างเมื่อคืนนี่บ่เหรอ
แต่เมื่อคืนนี่บ่เหรอ
บ่แม่นเหี่ยอยู่หม่องขึ้นมา บ่แม่นเหี่ยอยู่หม่องขึ้นห้างแต่เมื่อคืนนี่บ่เหรอ
สิแม่นก็อยู่พุ้นล่ะ
สิแม่นก็อยู่พุ้นล่ะ
เออ คันแม่นก็สิแม่นอยู่พุ้นล่ะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ย่างขึ้นไปหาก่อนปะ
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 ย่างขึ้นไปหาก่อนปะ โอ้ย โอ้ย ย่างขึ้นไปหา เออ คันซั่นบ่ได้เด้ ปะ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 
เออ คันซั่นบ่ได้เด้
เออ คันซั่นบ่ได้เด้ ปะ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 
เออ คันแม่นก็สิแม่นอยู่พุ้นล่ะ ย่างขึ้นไปหา เออ คันซั่นบ่ได้เด้ ปะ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  โอ้ยเนาะ นายเด้ นี่ ฮะ มันต้องได้แหม เจ้าเชื่อข่อยนี่ คันซั่นข่อยบ่เอามานำดอก
มันต้องได้แหม เจ้าเชื่อข่อยนี่ คันซั่นข่อยบ่เอามานำดอก
มันต้องได้แหม เจ้าเชื่อข่อยนี่ คันซั่นข่อยบ่เอามานำดอก
ดอก มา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  ย่างมา ย่างมา ย่างไปนำทางเก่านี่ล่ะเฮา
มามามา เฮาย่างมา ย่างมา
มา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  ย่างมา ย่างมา ย่างนำทางเก่านี่ล่ะเฮา
ย่างไปนำทางเก่านี่ล่ะเฮา มันแม่นไปเหี่ยอยู่หม่องล้างหน้านี่ก็บ่จัก เพราะว่าข่อยนั่งลงเด้
มันไปเหี่ยหม่องล้างหน้านี่ก็บ่จัก
มันแม่นเหี่ยอยู่หม่องล้างหน้าก็บ่จัก เพราะว่าข่อยนั่งลงเด้
ว่าข่อยนั่งลงเด้ เพราะว่าซั่นก็ปีนขึ้นห้างเมื่อคืนนี่ล่ะ มันเหี่ยก็สิเหี่ยอยู่ใต้ห้างหั้น
คันบ่ซั่นก็ปีนขึ้นห้างเมื่อคืนนี่ล่ะ
คันบ่ซั่นก็หม่องปีนขึ้นห้างเมื่อคืนนี่ล่ะ คันมันเห็นก็สิเห็นอยู่หั้น
ใต้ห้างหั้น ยังแต่กิ่งสีเขียวห้างเมื่อคืนนี่ล่ะ มันเหี่ยก็สิเหี่ยอยู่ใต้ห้างหั้น ยังแต่กิ่งสีเขียว สีแดงมันหาบ่ยากดอก ปะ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  ขอโทษขออภัยหลายๆ
ยังแต่กิ่งสีเขียว
ยังแต่กิ่งสีเขียว สีแดงมันหาบ่ยากดอก
ปะปะปะ
ปะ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  ขอโทษขออภัยหลายๆ
ปะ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  ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ย
ย่างลงอีก
เรื่องนี้การเอาเวลา โอ้ย เรียกอยู่การเขียนบทละครมากครับแม่